แม่งหยังนี่ครับแม่งหยังนี่ แม่งที่เฮานำหาบ่นี่ฮะ นี่ไหม เห็นสิไหม นั่นนั่นนั่นที่บินหนีที่บินไปซ้าย หาตัวแห่งยากอยู่ นี่ครับกำลังพากันหาไต่แมงกอกนะครับ ตอนนี้อยู่ป่าอ้อย เป็นยังอีกนี่ครับนี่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  แม่นบ่นี่ตัวนี้แมงกอกบ่นี่ แม่นนั่นที่เฮานำหาบ่ครับ นี่ล่ะ นี่ไต่งอมๆอยู่ นี่ครับเอา โอ้ยได้แล้ว 4-5 ตัว <laughs> นั่นพออีกแล้ว เฮ้เฮ้ เจออีกแล้วเจออีกแล้วครับนี่นี่ นี่นี่นี่ต่ออ้อยต่ออ้อยอยู่ลำต่ออ้อย ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว จับครับเนี่ย นั่นมันก็ได้4-5 ตัว
ได้ตัวแม่ก่อนหมู่
โอ้ยคนหมาเนาะ เนี่ยครับ พอแล้วตัวเมีย นี่หูมัน
มันออกจากหูเลยว่ะ
หัวก็ออกจากหูครับนี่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  อยู่ไกลๆกับหูเนี่ยนี่ นี่หูมันครับเพิ่งมนขึ้นมา ครับนี่ตัวมัน
ตัวผู้ห้องก็ออกกว่ามันสิบ่ทันบินก่อน
เนี่ยกำลังขึ้นครับ แต่งอมๆอยู่เนี่ย
พี่ลงอยู่บ่
เฮ้ผู้มาหาครับ หมานอยู่บ่ลูก
มันอยู่
เก็บก้อนครับตัวเมียหายาก